ส่วนเมื่อช่วงเช้านี้มีปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าเป็นลูกไฟขนาดใหญ่<ม>แล้วก็มีการแชร์ผ่านคลิปโซเชียลมีเดียกันชาวบ,บ้านเห็นกันหลายพื้นที่เลยนะฮะทั้ทงในกรุงเทพมหานครปริมณฑลกาญจนบ,บรุรีแล้วก็รวมถึงนครราชสีมาด้วยก็สร้างความตื่นตระหนกกันพอสมควรนะครับเพราะว่าเห็นบอกว่าที่กาญจนบ,บุรีเนี่ย<ม>ได้ยินเสียงคล้ายระเบิดด้วยนะครับก็สงสัยกันว่าจะเป็นอากาศยานตก<ม>หรือว่าจะเป็นวัตถุจากนอกโลกนะฮะอย่างเช่นดาวตกซึ่งล่าสุดนั้นทางสมาคมดาราศาสตร์ไทยก็คาดว่าน่าจะเป็นดาวตกครับ นายประพีวิราพรครับนายกสมาคมดาราศาสตร์ไทยเปิดเผยถึงปรากฏการณ์ลูกไฟที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณ8นาฬิกาสนาทีนะครับสมาคมดาราศาสตร์ไทยวิเคราะห์แล้วสรุปว่าน่าจะเป็นดาวตกประเภทดาวตกระเบิดครับเนื่องจากเห็นคลิปที่มีประชาชนบันทึกไว้ได้เห็นเป็นภาพแนวที่เห็นชัดมากมีความเร็วและก็มีแนวควันขาวทั้งนี้ถือเป็นเรื่องปกติที่จะมีวัตถุจากท้องฟ้งฟาตกลงมาสู่ชั้นบรรยากาศโดยลูกนี้จะเป็นดาวตกพเจนจรครับที่ไม่ได้คาดการเอาไว้ล่ว ส่วนสาเหตุที่ไม่สรุปว่าเป็นเครื่องบินตกเพราะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเห็นได้ชัดจากหลายจังหวัดนะครับและก็มีลักษณะาหางเป็นแบบเดียวกับดาวตกที่ประเทศรัสเซียเมื่อ2ปีก่อนประกอบกับตรวจสอบกับหน่วยงานด้านการบินก็ไม่พบว่ามีรายงานเครื่องบินประสบอุบัติเหตุแต่อย่างใดครับโดยทางสมาคมดาราศาสตร์ไทยจะถแถลงให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับ ในขณะเดียวกันช่วงเวลาไล่เลี่ยกันครับก็มีการรับแจ้งจากชาวบ้านพื้นที่อำเภอสโยกจังหวัดกาญจนบุรีว่าเห็นลูกไฟและก็มีเสียงดังคล้ายระเบิดบริเวณเทือกเขาตะน,นาวสีหน่วยบินตำรวจกาญจนบุรีและกองบินกองพลทหารราบที่9นำเฮลิคอปเตอร์ขึ้นบินตรวจสอบเบื้องต้นหน่วยงานต่างๆยืนยันนะครับว่าไม่มีอุบัติเหตุทางอากาศเกิดขึ้นครับ ซึ่งจากปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็ได้ข้อสรุปนะคะจากาสมาคมดาราศาสตร์ไทยนะคะว่าเป็นดาวตกนะคะแต่ก็ยังมีข้อสงสัยอย่างเสียงระเบิดที่กาญจนบุรีนะคะว่าสรุปแล้วคืออะไรกันแน่นะคะวันนี้เราจะไปพูดคุยนะคะกับท่านอาจารย์ประพีวิราพณ์นะคะนาย,ยกสมาคมดาราศาสตร์ไทยนะ,ะซึ่งวันนี้ท่านจะมาให้ข้อมูลกับเราอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ ค่ะสวัสดีค่ะคุณจิรวัตรจุนไรตาค่ะค่ะท่านนางสาวประพีริากรนะคะค่ะอาจารย์คะสงสัยมากเลยเสียงระเบิดที่เกิดขึ้นที่กาญจนบุรีคือที่อื่นเนี่ยไม่มีอย่างที่โคราชกรุงเทพเห็นแค่เป็นลักษณะเป็นวัตถุแต่ที่กาญจนบุรีเนี่ยชาวบ้านได้ยินเสียงระเบิดอาจารย์พอจะอธิบายได้ไหมคะว่าคืออะไรสรุปแล้วก็คือ ไอ้การที่เราพูดเห็นกันที่เมื่อเช้าเนี้ยเมื่อเช้าเนี้ยนะคะสมาคมดาราศาสตร์ไทยได้มีการประมวลแล้วก็สรุปได้ว่าเป็นดาวตกระเบิดนะคะคแล้วก็ไอ้เสียงระเบิดนั้นก็เป็นไปได้ที่จะเป็นเสียงของในการเศษสีกับชันบรรยากาศนะคะครหรือเรียกว่าโซนิกบูมอะคะ่ะ ได้ค่ะคือไม่จำไไเป็นว่าจะต้องตกลงมาเป็นอุกบาทแล้วก็มีเสียงนะฮะแต่ว่าระหว่างการเสีดสีกระชับบรรยากาศนี่อาจจะเกิดเสียงก็ได้นะฮะได้ค่ะใช่ค่ะถูกต้องอเพราะฉะนั้นสิ่งนั้นก็เป็นเสียงจากไอการที่มันไอเศษคือเษดาาตกก็คือ เออเศษของดาวหางหรือดาวเคราะห์น้อยที่จัดนอกโลกแล้วก็มาเผาโดนแรงดึงดูดของโลกแล้วมาเผาไหมในชั้นบรรยากาศจะขาดแต่ทีนี้ที่เห็นได้ทั่วที่รายงานมาตั้งหลายจังหวัดเนี่ยเพราะว่าตอนที่มันเขาเข้ามาเนี่ยก็อยู่สูงจากระดับพื้นดิ100นร้อยกิโลเมตรเนาะค่ะแต่ว่าตอนที่สว่างมากที่สุดก็จากพื้นดินห้าสิบกิโลเมตรค่ะครับค่ะ อาจารย์ครับลักษณะของดาวตกประเภทอย่างนี้ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นในที่มืดหรือว่าในตอนกลางคืนแต่ว่าคราวนี้เนี่ยเห็นตอนแดดจ้ายอย่างนี้นี่แปลว่ามัน,นต้องมีลูกขนาดใหญ่ใ,หญใช่ไหมฮะใช่ชิ้นส่วนออของเศษดาวหางหรือดาวกลรน้อยเนี่ยต้องเป็นชิ้นที่ใหญ่มากเลยอะค่ะครับครับ,รบอะรเราก็เลยสามารถเห็นได้ในกลางวันนะคะ อยากให้อาจารย์อธิบายถึงความแตกต่างสักเล็กน้อยนะคะระหว่างวัตถุนอกโลกหรือว่าอากาศยานตกเนี่ยมันจะแตกต่างกันยังไงถ้าหักชาวบ้านหรือว่าใครที่มองเห็นจะได้แยกแยะได้ถูกะะอ,อ่ะค่ะอ๋อค่ะครืออนที่หนึ่งจากภาพวิเคราะหจากภาพถ่ายแล้วก็ภาพคลิปแล้วนะคะถ้าเป็นเครื่องบินตกหรือเฮลิคอปเตอร์ตกหรือชิ้จนส่วนของที่ที่ของมนุษย์เราทำมันนะฮะ,ะหรือแม้ที่จุดของจรวดอะไรก็ตามเนี่ยนะคะ มันเวลามันเผาไหม้นะคะเราก็จะเห็นว่ามันเผาไหม้ในจที่เราจะเห็นเฉพาะที่อันที่หนึ่ง <Adv> อันที่สองเราจะไม่เห็นเป็นลักษณะที่สังเกตจากภาพนะคะที่โชว์เนี่ยจะไม่เห็นลักษณะของเป็นเทลอะ่ะเป็นคล้ายๆเป็นควันขาวเลยรใช่ไหมเป็นแนวค่นใช่ไหมคะตรงนั้นนะคะ มันก็แตกต่างกันในตรงนี้ส่วนหนึ่งแล้วอะค่ะ hmm. เราเราสามารถได้อันที่สองในการยืนยันอีกอันหนึ่งก็คือเราต้องเช็คว่ามีาเครื่องบินที่ไหนตกมีการปล่อยเจลว่ารวจวที่ส่งดาวเทียมไปแล้วมันมีการยิงีนสวนมาเพื่อจะกาจัดอะไรเงี้ย <c oughs> มันก็ไม่มีอยู่แล้วอะค่ะ <c oughs> เพราะฉะนั้นดูจากตรงนี้แล้วก็คือลักษณะมันต่างกันอยู่แล้วค่ะ <c oughs> และนี่เห็นกันตั้งหลายจังหวัดมากเลยนะภาคตะวันตกภาคอีสานภาค ไช่คะที่รายงานมาเยอะแยะแม้กระทั่งกรุงเทพค่ะคือล่าสมมังหอว่าเป็นอากาศยานคือ,อเขาเรียกอย่างอย่างภาพที่เราเห็นเนี่ยถ้าเป็นดาวตกเนี่ยคือความเร็วของมันเนี่ยมันจะเร็วกว่าอากาศยานตกะหรือเปล่าคะเอาเร็วกว่าค่ะมันเร็วกว่ามากเพราะอย่าลืมว่ามาจากมาจาก,มาจากวัตถุนอกนอก,นอกโลกใช่ไหมฮะก็คือพวกเศษดาวหางดาวเคราะห์น้อยเนี่ยจะมาด้วยความเร็วสูงมากเลยค่ะนะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือในระดับที่ความสูงที่เราพูดแบบนี้นว่าที่เราได้ก็คือร้อยกิโลเมตรแล้วใช่ไหมคะครับพอหลังจากที่สว่างมากก็คือห้าสิบกิโลเมตรนี่ก็สูงมากนะค่ะสําหรับตรงนี้นะแล้วก็วิเคราะห์ได้จากภาพเลยแล้วก็เสียงไม่ต้องตกใจมันก็คือเสียงจากการสียศกดิับรรยาก,กาศทาไมมันลงมาได้เพราะแรงดึงดูดของโลกไงคะครับผมโอกาสที่จะเกิดลักษณะนี้มีมีบ่อยแค่ไหนครับอาจารย์ ำหรับประเทศไทยถือว่าโชคดีนะคะวันนี้ค่ะถือว่าได้เห็นแต่เราก็ยังไม่ใหญ่เท่ากับของรัสเซียรัสเซียใหญ่กว่าของเราอีกตอนช่วงนั้นนเมื่อสองสามปีที่แล้วอาจารย์ครับขอบคุณมากเลยนะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้นะครับก็ไปดูได้ในรายละเอียดที่สมาคมดาราศาสตร์ไทยนะคะก็มีแถลงเอาไว้ในเว็บไซต์เว็บไซต์สมาคมนะคะระเอียดยิบเลยค่ะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับเราโศกระเบิดเลยนะคะเพราะมีเสียงด้วย ใช่ไหมคะค่ะก็ขอบคุณอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะครับก็เบื้องต้นแล้วก็เป็นดาวตกนะฮะดาวตกนะคะที่ได้ยินเป็นเสียงคือเสียงจากการเสรียดสีบนชั้นบรรยากาศนะคะแต่เบื้องต้นก็ไม่มีความอันตรายอะไรแล้วก็ไม่ต้องตื่นตระหนกใช่นะครับ